ครับ สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้อยู่ที่หน้ามรามคำแหงครับ หัวหมากบางกะปินะครับ ตอนนี้จะไปส่งของให้ลูกค้านะครับ ที่ไปรษณีย์รามคำแหงหัวหมากครับผม ตอนนี้ที่มรามมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้จะมีสถานีรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดิน ก่อสร้างก็กำลังจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะได้ใช้บริการกันแล้วครับ อันนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์ มีถนน มีทางเข้า อ่า อันนี้ก็คือ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน จะอยู่ที่บริเวณหน้ารามนะครับ อันนี้คือหอนาฬิกานะครับ นี่คือหอนาฬิกา หอนาฬิกานะครับ อยู่ตรงหน้า ตอนนี้โอ้โหสวยมากเลยครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ย ท่าทางจะเป็นอะไรที่แบบน่าเดินน่าเที่ยวนะครับ กว้างขวางแล้วก็สะอาดด้วยครับ อ่า ตอนนี้ป้ายหมอรามนะครับ ครับผมก็คงจะมีร้านค้ามีคงมีของขายนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางการใช้บริการของย่านรามคำแหงในส่วนนี้นะครับ ครับผม ก็ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูนะครับ ได้รู้การเปลี่ยนแปลง ก็มีการก่อสร้างก็กำลังจะแล้วเสร็จ จะใกล้เสร็จแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าประตูแล้วนะครับ เพื่อจะไปส่งของให้กับทางลูกค้าเขา ตรงนี้ก่อนนะครับ